ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ. ເຂົ້າມາປຶບຫ້ອງປັບໂລດເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນຄືເກົ່າເນາະ. ນີ້ກໍມາຫາຊື້ແນວກົບແນວກິນກ່ອນ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ຫຍັງເນາະ. ໝາກໃຫຍ່ກໍໄດ້ ໄດ້ໝາກໃຫຍ່ອະ. ໝາກຫຸ່ງງາມແທ້ ໝາກປ້ອມ. ໄປ ໝາກຫຸ່ງນະ ສາວທອງ ຄັກແທ້. ຊື້ມາໄວ້ຕຳເນາະ ອອກມາກ່ອນ. ງາມງາມເນາະ. ຫົວສີໄຄເດ້ ຜັກແວ່ນເຖົ້າບໍ່?
ເອົາຫຍັງບໍ່?
ນັ້ນເດ້ ມີແຕ່ຄົນຢາກເອົາໃຫ້ເນາະ. ມາກັບສາວທອງຄືເກົ່າ. ສະບາຍດີສາວທອງ.
ຊື້ຂະໜົມເດີ.
<laughs> ໂດຍ. ເອົາທາງໃດກ່ອນ ເອົາຫຍັງກ່ອນ? ຜັກບົ້ງນີ້ນະ ຜັກງາມແທ້. ເຮັດກ໋ວຍຕຽວບໍ່? ເອົາ ສຽງເພງເນາະ ຕໍ່ເລີຍເນາະ. ທາງນັ້ນເພິ່ນເປີດເພງກໍສຽງເງຍໆຢູ່. ຕອນນີ້ເຮົາກໍໄດ້ເຄື່ອງນີ້ແລ້ວເນາະ ສາວທອງໄດ້ເສັ້ນ.
ເອົາເຮີ້ຍ
ນີ້ຖົ່ວງອກ. ດຽວເພິ່ນຊິລາ <laughs> ຊິສັ່ງເຄື່ອງແລ້ວບໍ່ເອົາເນາະ. ສຽງເພງເນາະ ກະເປີດເພງມ່ວນນີ້ກໍບໍ່ວ່າດອກເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສຽງເພງແຕ່ຄາວໃດກໍບໍ່ <laughs> ເຄື່ອງແກງໜໍ່ໄມ້ບໍ່?
ເບິ່ງແດ່ຫັ້ນນະ ແມ່ປູ້ຫາກໍລົງມາ ຫາອອກຈາກໂຮງໝໍແລ້ວ ຫາກໍລົງມາແລ້ວ.
ເອົາ ເປັນຫຍັງອອກຈາກໂຮງໝໍ?
ເປັນໄຂ້ເລືອດອອກ.
ໂອ້ ຢ້ານແຕ່ບໍ່ງາມເນາະ. ງາມແລ້ວ.
ນັ່ງກົດໄລກົດແຊພວກເຈົ້າຢູ່ປະຈຳ ຕິດຕາມຢູ່ປະຈຳ.
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ດຽວວ່າມາ ແມ່ມີອີກແມ່
ລູກຊີ້ນງົວຄຳແພງ.
ຊິເອົາຫຍັງເນາະໃຫ້ລູກສາວ?
ໝູແປ້ງເບິດ ເຫຼືອແຕ່ງົວ. ພໍດີແຫຼະ ຊິຕົ້ມເຂົ້າປຽກລະ ໃສ່ເຝີຕົ້ມເຂົ້າປຽກ.
ອັນນີ້ມັນຫຍັງ ງົວ?
ງົວຢ່າງດຽວບໍ່? ຮອດດອກເອົາບໍ່? ຖົງດຽວພໍບໍ່ລະ? ໂອເຄ.
ຊີ້ນປາເດ້.
ໄກ່ເອົາບໍ່ນ້ອງຫຼ້າຄົນງາມ?
ຊື້ມື້ນັ້ນຍັງທັນໄດ້ເຮັດກິນຢູ່.
ໂອເຄ.
ບ່າວຕຽງມັນຊື້ເມືອ ເປັນຄົນຂາຍເມືອບ້ານນະ ຂາຍເລາະຂາຍ.
ຈັ່ງມາຊື້ເຄື່ອງແກງໜໍ່ໄມ້.
ບໍ່ເອົາຫຍັງບໍ່ນ້ອງຫຼ້າ?
ຊິເອົາຫຍັງ?
ເອົາຫຍັງບໍ່ນ້ອງ? ເບິ່ງ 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 ອັນນັ້ນ
ຂາວ ຍັງບໍ່?
ໂອເຄ ຂອບໃຈມາກ. ນັ້ນແຫຼະ ນາງແຍງກໍຕິດຕາມເພິ່ນຢູ່.
ໂດຍ ລູກບໍລີເພິ່ນ 3 ໂລປາຍ 3 ໂລ 4.
ໃຫຍ່ກັບໂຕນ້ອງຜູ້ຍິງຜູ້ຊາຍ?
ຜູ້ຍິງ.
ຕົ້ນຫອມບໍ່ມີບໍ່?
ຈຳໝ່ຳເນາະ.
ບໍ່ມີຕົວນັ້ນ
ມີແຕ່ຫົວຫອມ.
ໂດຍ.
ໄປຊະເນາະ.
ไปไป เอาบ่น้ำหวาน ไปสิยัง สิ้นแบะบ่ โอ้ เปื้อนเนาะ ฝนตกแม่พี่น้องเอ้ย
ได้โลหนึ่งพอแล้ว
เออ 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 สิตก สิตก ผักขะแยงบ่
คือว่ามีแล้ว
มีแล้วบ่ มีแล้วบ่ เอา มีบ่ ไปซื้อเครื่องแกงหน่อไม้ เออ งามแท้
เอาบ่อันนี้
เอาเงิน
อันนี้ค่ะ
ผักหอมบ่ ฮะ เป็นไง เนี่ย ตะกร้าแล้วก็มีอยู่
ตะกร้าใด เอาบ่นี่
บ่เอาไป เอาตะกร้านี่ก็ได้ เอาเงิน เอาบ่ผักแว่น มันบ่ได้เปื้อนบ่ <laughs> เอาย่านเพิ่นเอาในคงในคลองอย่างสินะ
สามอันห้าเอา สามอันบ่
เอายังบ่ มา หมากใหญ่โลเท่าใดน้อนี่
อันนี้โล 15 โล 15
โล 15 อันนี้เด้ โล 8,000
อันนี้โล 8,000
เอานี่โลหนึ่ง แซ่บอยู่บ่ <laughs> เลย เอานี่โลหนึ่งเนาะ เอาไปแซ่บมาส่งคืนเด้อ <laughs> เอา 20,000 ก็ได้ หมากใหญ่ หมากใหญ่ไปฝากน้องน้ำทรายก่อน ปิ โดย แต่สาวทองมันซื้อหยัง
เอาแล้ว
แต่สาวทองเพิ่นเอาซื้อปลาแดกก่อน ไป ออกกันเลยบัดนี้เนาะ กินบ่น้ำ แต่พอมันบ่อยากเนาะ บ่อยากก็บ่ซื้อ ข่อยก็ได้ อย่าเลย อย่าคิดสั้นเลย ข่อยเมือบ่ได้เลย <laughs> บ่ได้เป็นห่วงเลย บ่ได้เป็นห่วงนะ ย่านแต่เมือบ่ได้เดี๋ยวนี้ ไป โอ้ เฮาก็ได้หลายอย่างเติบเนาะ
เป็นห่วงเป็นใยกันจังอยู่
บ่ได้เป็นห่วง ย่านเป็นห่วง แต่ว่าย่านเมือบ่ได้ ได้น่องไก่เมือให้น้องบิวตี้จ้ำเนาะ เบิดบ่ มันใหญ่คือสิกลับหน้าคัก ไปบ่ ใส่ได้บ่
แต่ก็มีแต่เป็นไข้เลือดออกเนาะ
แม่น เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนได้ก็ยุงก็หลายเด้ อยู่ในแอ่งนะ เห็นบ่ อยู่ในแอ่งในโอ่งน่ะ ป้าเนาะ หลายแฮงอะ เพราะว่าภูมิคนมันแพ้ไวกะไข้ไว ภูมิต้านทานบ่ค่อยดีกะไข้ไวเนาะ โอ้ ตลาดแลงเนาะ หาแนวกบแนวกินก็ได้เลย แต่สิ่งใดอย่าง ไปบ่ ไปเลย เป็นอะไร ไป อ๋อ กลิ่นหอมปลาแดกกุ้ม ปลาแดก เติมน้ำมัน โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เมื่อเจอกันอยู่เฮือนอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็ให้ทางสาวทองมันขับรถก่อนนะ ย่านเสียงลมมันเข้ารบกวนเนาะ โอเค มาฮอดเดิ่นแล้ว เดิ่นนอกเนาะ เฮือนนอก ท่าน เอ้ย ได้กินข้าวปะ
ข้าวปะ
พอดีไม่รอแกะหน่อไม้เลย แทน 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 อย่าแม่ดิ เอ้ย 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 ตกรถเลย ใส่น้องได้ใส่ บ่ย่านบ่ ไผไปส่ง ดีบ่ไปส่งไหมล่ะ บ่ล่ะ อ๋อ ฝนสิตกไปจักนี่เนาะ ก็ดีบ่จักหรอก คือสิยังอยู่เบิ่งนี่ อยู่จักสองคันได้ดิ สีขาวกับสีวะ สีดำบ่ ดำแดงบ่ มันบ่ ไป โอ้ย เปิดเพลงหมอบอยู่เนาะ ฮอดละ <laughs> 3 โมงอะตอนนี้อะ ฮะ
เตี้ยไปสิเนี่ย
เดือง
เตี้ยไป
แม่น
เอาเลย
ก่อนนี้มาอื้อ
นี่เอาเลย
อยากไปเองบ่
บ่แล้ว บ่ได้อยากไป ตู้ไป
เด็กก็หายกลับมาแล้วหาน้องชาย สวัสดีน้องชาย
อยากไป อยากไป
โดย คือชายมาดิดน้ำน้องบิวเนาะ ไปม่อนเสียงเพลงเนาะ ไปนั่งชาย ไปนะ โอ้ มีบ่าวเซียงมาซื้อหยังเด้พ่อแม่พี่น้อง มา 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 อย่าขายอยู่นี่ มาไว มาไว ไฟคือมืดแต่เฮ้ยนี่ เปิดไฟก่อนเด้อ คือฝนสิตกเนาะ
แกงหน่อไม้นะ
เพิ่นบ่กินดอก
ถ่ายคลิปบ่
โดย สบายดี หามาแต่ตลาดแลงซื้อเครื่องแกงหน่อไม้ โดย
แซ่บเลยเนาะ
ไม่ได้แล้ว
เจ้าอยู่ได้ข่อยกะ
หาบ่
สาวทองแล้วแกงแซ่บเลยเนาะ
แม่น เรื่องแกงเรื่องตำนี่แม่นฝีมือเพิ่นเบิด
ได้เนาะ
โดย
ใครได้จะได้ไปเป็นครูนะ
จักถามลองดู
เพิ่นได้ซื้อโชคดีแล้วมั้ง เพิ่นได้โชคดีว่ะ
บ่ลาวมึงอยู่หั่นอยู่บ่ เอาทันในเมือง เออ โดย
พาลูกมาซื้อขนม เพิ่นอยากกินขนม
โดย ซื้อรอด ซื้อหลายๆ รอด
อากาศอะไรวะ อันที่ข่อยเว้า อันที่ข่อย
ขี้ โอ้ โดย โดย โดย
บางทีข่อยก็ลืม บางที
แต่อย่าบอกฉันไหม อย่ามาฉัน
บางทีข่อยก็ลืม สอนเมื่อกับ
เอาเลยบ่ โดย มา ทางนี้บ่าวเซียงเพิ่นสิมาเหมาครีมได้นี่เนาะ โดย
อันนี้ชุดน้อยบ่นี่
ชุดน้อยหา 3 กำ ตัวกลาง แล้วก็มี 5 กำ โดย
บ่ยากเนาะ พาหน้าขาว พาหน้าขาวมานี่เลยเนาะ
โดย
อ๋อ อันนี้ชุดกลางบ่
แม่น
ชุดแบบนี้
ชุดกลาง
สบู่ก็มีขายเนาะ
โดย
บ่ยังขายวิตามินบำรุงยังเลย
อันนี้เป็นดีท็อกซ์แบบขับถ่ายยาก ไผบ่ขับถ่ายบ่สะดวกหยังซี้นะ
โดย
โดย แบบไผกินหลายแบบพุงบ่ออก พุงออกพุงหยังซี้นะ <laughs> แนะนำสาวทองว่าเพิ่นกินเยอะได้กะไร เพิ่นกินเยอะ นั่นก็คอลลาเจนผิวขาว ไผอยากสวยอยากงาม ผุนกล่องสีเหลืองนั่น
ตัวไหน
เด้ สีเหลืองสีส้มน่ะ โดย
ว่าอะไรแม่น้องปิ๋วบ่เคยกินคอลลาเจน คอลลาเจนเลยบ่จัก
บ่ ลองดูหา
ว่าอะไร
คอลลาเจนผิวขาว
ได้กินอยู่บ่นี่นะ
พ่อเตียงเพิ่นกิน
อ๋อ พ่อเพิ่นบ่นั่นกะ
พ่อเพิ่น
โอ้ย
ผู้เพิ่นน่ะกับอันน่ะ SOD นะ เพิ่นกินแบบว่าบำรุงเพื่อสุขภาพ แบบผู้ใดนอนน้อย นอนหยังซี้นะ นอนเพียงพอ กินข้าวบ่แซ่บหยังซี้นะ
อ๋อ
โดย ปวดแข้งปวดขาก็มีเด้อ ดีวงดีวายหั่น
มีว่าติ
โดย
ครบเบิดเนาะ เจ้าบ่ได้กินบ่จ้ะ
มีแต่ให้ว่าทางบ่เตียงเพิ่นกิน
ปกติเป็นเมียแล้วว่าอยากขาวเนาะ ให้พี่น้อง
ก็อยากขาวอยู่ แต่ว่าเพิ่นแบบว่าพักผ่อนหน่อยนะ แบบอันให้เพิ่น
ร่างกายไปนำเนาะ
โดย สดชื่น
ได้เนี่ย
1,000
1,000
โดย
จากที่เป็น 500,000 กว่าเนาะ
500,000 500,000 ปลาย โดย
ว่ามันขึ้นได้เดือน
แม่น เอ้ย 1,000 580,000
อ๋อ
ต่ำสุดแม่น 570,000 575,000
แต่สุขภาพไม่ได้บ่
โดย อันนี้เจ้าบ่ต้องการเนาะ ตัวนี้เนาะ สีครีม อันนี้สีไข่นี่
คือหยังนี่นะ
อ่ะ ยาลดน้ำหนัก <laughs> เจ้าคือจะบ่ต้องการดอกแบบนี้
โอ้ ดีแล้วแม่พี่น้อง ของนี่นะ แบบว่าบ่ได้เคยใช้เลยอะนะ
โอ้
บ่ได้เคยเห็น บ่ได้เคยกินเลยว่างั้นเถอะ
โดย แม่อ้วนเพิ่นก็กินอยู่ เพิ่นว่าดีเพิ่นนะ
เออ แต่มันเป็นภาษาอังกฤษสิแล้วแล้ว
เป็นวิตามิน โดย เป็นวิตามินลดน้ำหนัก ไผอ้วน ไผบ่ ไผอยากจ่อยหยังซี้นะ
ท้องก็กินอันนี้บ่
กินอยู่ ตอนนี้เพิ่นกำลังกินไปเบิดชุดหนึ่ง
เจ้าก็ต้องลดอาหารพร้อมแน่เนาะ
แม่น ควบคุมอาหารนำ แม่นสิว่ากินแล้วก็แบบยัดใส่ยัดใส่ก็บ่คือเก่า
แต่ถ้าบ่ลง ทางเด้อ
บ่ลงเนาะ แต่ว่าเฮาว่ารู้สึกว่ากินเข้าไปแล้วบ่ได้อยากเข้าอยากน้ำได้ แบบซื่อๆนะ กุมมื้อเลยบ่ได้ก็ได้ ถ้าว่าไผอดได้
บ่ได้เมื่อยบ่
มันก็บ่ได้เมื่อยปกติ แต่ว่าเฮากินไปเบิดกล่องหนึ่ง บัดเฮาเป็นโรคกระเพาะเนี่ยนะ กระเพาะขึ้นบัดนี้ แบบว่ามันแบบว่ามัน
เป็นโรคกระเพาะนี่ก็
แบบว่ามัน
กินข้าวเนาะ
แม่น ต้องกินข้าวไปนำ แบบว่าถ้าว่าเฮาบ่กินข้าวไปบัดกระเพาะขึ้น
ลูกข่อยก็เฮ็ดใส่ตะกร้าคือ
โดย หิวแล้วนะ จัดไปแล้ว หิวไปละลายแล้วขนมนะ
มีตะกร้าให้ซับอีกเนาะ
โดย
ว้าว
เอาไปรอด จนได้หมู่มาดิ้นน้ำลายนะฮะ <laughs> ไปให้นาดีเหมาขนมกันเนาะ ว่าได้หมู่กินนะนะ
อาจจะได้มาเหมาใกล้
โดยเนาะ ไข่โยนไก่อยู่
อาหารไป เสริมมันยังก็ครบเบิดเนาะ
โดย กะลงกะแลมก็มีเด้อ ของเย็น
ครบเบิดเนาะ ตู้เจ้าเนี่ย
โดย ครบอยู่ แต่ว่าตอนนี้หันกะแลมบ่ เพิ่นบ่มาเดี๋ยวนี้
มันหมดบ่ หรือว่าแบบ มันหมดแบบในร้านเขาเจ้าบ่
บ่ ปกติหันเขาสิเลาะมาขายบ้านเฮาเด้ กะแลมบ่หันเด้ เฮาต้องฮับรอจากเขาหั้นนะ อันนี้น่ะ ช่วงนี้บ่เห็นเรามา
ก็เลยฮ้องกะแลมบ่
กะแลมบ่
บ่มี บ่มี
เอ้ย เอาเฮ็ดได้ซะเนาะ กะแลมบ่
เอาง่ายๆว่าต้องกะแลมบ่ค่ะ
แม่น ต้องกะแลมบ่ แต่ว่าแบบนี้นะ เฮาซื้อทั่วไปก็ได้ อันละพันนี่เนาะ อันละพัน อัน 3,000 นี่
ถ้าไผสิเข้ามาห้านนี่ต้องหาบ่เห็นคือว่ากะแลมบ่ไปใช้บ่
กะแลมบ่ แต่ว่าถ้าว่าเฮาลงไปเอาอยู่สวรรค์นี่ก็มีอยู่ แต่ว่าเผื่อเฮาไปเฮามาบัดนี้เฮาก็เอาบ่ได้หลายหั้นนะ
แม่น
เอาแบบด้ามซอก ด้ามแบบใส่ซอกไว้พอดีแบบ
มาหลายบัดไผรับเนาะ
แม่น ไผรับก็ลำบากอีก เสียดายเงินซื้อมา กำไรก็อยู่นี่ ทุนก็อยู่นี่หั้นนะ เปื่อยเบิด
อันนี้ก็หลอดละพันบ่ขาย
หลอดละ 1,000 กีบ
สิได้ขายอยู่เนาะ คนดำนาอยู่
โดย ช่วงดำนากับเกี่ยวข้าวที่ได้อยู่เนาะช่วงฮ้อนนี่
แม่นๆ เกี่ยวข้าวสิได้ขายดี
น้ำแข็งก็ได้ขายช่วงดำนาตอนมันแบบนั่นแดดเนี่ยนะ
แม่นอยู่
โดย
อันนี้กะแลมในสันในเพิ่นฮ้อง
กะแลมขนมปัง
กะแลมขนมปัง
<laughs>
บ่มีชื่ออีกบ่
ฮะ
บ่มีหยังอีกมาเพิ่มเติมอีกบ่
จังว่าเด้อ ข่อยว่า แต่ว่ามันได้ข่อยฮ้องมาแต่กะแลมขนมปัง
กะแลม ไอ้กะแลมขนมปังใส่เผือกเนาะ
แม่น ใส่เผือกกับใส่มะพร้าว
แม่น
แต่ว่านี่จะเป็นใส่เผือกเนาะ นั่นเด้
ใช่เนาะ ไอ้ โดย สั่งสบู่สาวไว้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย ไปมา
สิมาเอา สิเข้าเรือนได้เลย
<laughs> มา มา ข่อยอยากขายเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ ไปขายครีมให้ทางเมียบ่าวเซียงเพิ่นก่อน ไปขายสบู่ก่อนเนาะ เจ้าจักก้อนนะ จะว่านะ เอาหลายเนาะ
เอา 10 ก้อนเพื่อไว้
เลย โอเคเนาะ เพราะว่าเฮาแต่ว่าสั่งยาก แม่นอยู่ แต่ว่าถ้าเฮาสั่งก็ต้องรอเป็นอาทิตย์ อาทิตย์ปลาย บางเทื่อก็เครื่องขาดอีกซ้ำทางเพิ่นหั้นนะ โดย โอเคเนาะ จบคลิปไปก่อนเนาะ ให้พี่น้องไปขายครีมก่อน อันอยากขายได้นี่ <laughs> ลาเลยเนาะ โดย สบายดีเด้อ